คลิปนี้แจกปืน Fainter ปืนใหม่ยิงไกลโคตรแรงมาลงไอดีกันเร็วว้าว สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้นะครับผมมีปืน Fainter มาแจก 5 รางวัล โอ้โหเฮ้ย เป็นของขวัญรับสิ้นเดือนที่หรูหราอลังการมากๆเลย ว้าว Fainter นะผมมันเป็นปืนใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งเข้ามาในอัปเดต 8.4 นี้ครับผมอันนี้เลย นี่ครับผมถ้าเกิด MK3 นะครับผม damage จะอยู่ที่นะ 3,844 อ่ะโอ้โหซึ่งแบบแรงมากๆซึ่งเพื่อนๆเลยไม่จำเป็นจะต้องแบบเอาไปติดกับหุ่นสาย support เท่านั้นด้วยสายลุยก็ได้ โอ้โหอย่างเนี้ยอย่างแบบเฟนเลียก็ได้นะเอาจริงๆเพราะว่ามันแรงมากๆเลยครับผมติดไทฟอนสีกระบอกเลยติด ฟับนีก็ยังได้ครับผมปืนไกลครับติดฮาร์ปี้ก็ได้อะไรก็ได้ครับผมที่เพื่อนๆต้องการที่จะให้มี damage เยอะๆเอ้ยรอ reload แค่แบบ6วินาทีก็เต็มแล้วผมแล้วก็ยิงชุดหนึ่งปรื๊ดยาวๆไป แต่เจ็บปวดมากๆเลย สุดยอดครับผมมาลงไอดีกัน สำหรับกติกาในการลุ้นรับ Fainter ครับผมก็ยังง่ายๆเหมือนเดิมเลยข้อ1ครับผม กด Subscribe ช่องนี้ก่อนเลยก็ยังกด Subscribe ครับ แล้วข้อ2นะครับผมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดยังเอ่ย ถ้าเกิดใครกดไลค์แล้วครับผมข้อที่3นี่คือสำคัญมากๆเลยข้อที่3นะครับผม ในช่องคอมเมนต์นี่ผมตัวอย่างไว้เลยเพื่อนๆต้องพิมพ์แฮชแท็กนะผมคือหมายสี่เหลี่ยม แล้วก็ DMBL นะครับผมพิมพ์ #DMBL ตามนี้เลยนะตามนี้เลย โอเคครับผมพอพิมพ์ hashtag ตามนี้แล้วเว้นวรรคครับผมแล้วก็ตามด้วย ID แล้วก็ platform นะครับ ID เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขและตัวอักษรภาษาอังกฤษครับผม slash platform ที่เพื่อนๆเล่นสำหรับ ID นะครับผมเพื่อนๆคัดลอกได้ตรงนี้เลย ในหน้าโปรไฟล์ของเราครับกดตรงนี้ได้เลยนะ ตรงนี้ครับกดจึ๊กเข้าให้ครับผมก็จะคัดลอกมา เรียบร้อยแล้วสำหรับ platform นะครับผมเพื่อนถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นใน iPhone iPad เนี่ยเพื่อนๆก็คือ iOS แต่สำหรับเพื่อนๆที่เล่นในมือถือแต่ว่าไม่ได้ใช้ iPhone iPad ครับผมก็คือ Android ทั้งหมดเลยในคอมครับผมก็จะมี Steam ก็ไม่เกมนะประมาณนั้นเลยโอเคครับผมเพื่อนมาลง ID กันเยอะเว้ยส่งท้ายสิ้นเดือนด้วยปืน Fainter นี่มันช่างอลังการเหลือเกินปืนใหม่สาย600โคตรแรงโอเคครับผมยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs> บอลเลย